สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็มีเอฟเฟกมาหนึ่งเครื่องนะครับผมนะเป็นของ ยี่ห้อ โปรยูโรเทค นะครับ เป็นมือสองเนาะนะครับผมนะ พวกโปรแกรมอะไรคล้ายๆ Yamaha เลยนะครับ SR สองห้าหก นะครับ ตัวนี้ของใหม่จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะ ตัวนี้ของใหม่จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะปล่อยให้เพื่อนสมาชิกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ จะปล่อยให้เพื่อนสมาชิกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ตัวหูจับนะหูจับ rack ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ด้านหน้าเป็นอลูมิเนียมนะครับนะไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมนะคล้ายๆยามาฮ่านะครับ แต่ขอคนที่ใช้เป็นนะครับ เอาไปแล้วก็ต้องใช้ให้เป็นเนาะนะครับอ่าฝาก็จะมีตรงนี้นิดหน่อยครับผมนี่นะครับนี่ไม่ได้ทำความสะอาดครับ ด้านหลังมาดูด้านหลังครับ ตัวนี้จะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ ได้ แล้วก็ใช้ไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำส่งเมืองนอกด้วยนะครับ ขายที่เมืองนอกด้วย แล้วก็ ตัวสัญญาณไปวนใน mix เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นซ้ายขวานะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับนะ นะครับ ใช้ฝั่งหนึ่งก็ได้ ใช้สองฝั่งก็ได้ก็ไปปรับ control เอานะครับ ผมได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคานี้คุ้มแล้วนะครับ ถ้าอยู่ร้านนี่ น่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะ คนเล่นกันเอฟเฟกร้องนะครับ ตัวนี้นะเอฟเฟกร้องเอาไปก็ขอคนเล่นเป็นนะครับ ตัวนี้ก็เลื่อนโปรแกรม ตัวนี้ก็ปรับนะครับ ความก้องความอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะมีสาม step ให้นะครับผมนะนะนะครับ นี่ก็หมุนไปหมุนมานี่แหละนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับผมนะ นะเดี๋ยวจะ test ให้ฟังเบาๆครับผมนะ ไม่ได้ test แรงนะครับ ตู้วันนี้ก็ test กับตู้ตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะพูดหน้าตู้เลยนะครับ ไม่ได้ test แรงนะครับผมนะนะครับเช็คนะครับ ก็ ไม่ได้ อ่า พูดแรงนะครับ เพราะว่ามันมันดึกแล้วนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ เอฟเฟกนะครับของตัว โปรยูโรเทคนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็สามารถนะครับโทรเข้ามาได้นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เนาะนะครับผมนะคลิปนี้ก็จะไปเร็วๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องไป รีวิวตัวอื่นต่อนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งราคานี้คุ้มครับด้านหน้าสวยมากนะครับ สกรีนก็คุ้มๆนะฮะขอคนใช้เป็นนะครับ เอาไปใช้ให้เป็นนะ ตัวนี้ก็จะใช้แบบ อ่าใครที่ว่างก็ไปกดเล่นกันนะครับผมนะก็สามารถเลือกฟังก์ชันแต่งเสียงอะไรได้นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับผม